ดือนใหญ่วันที่17มีนาคมพศ2567เนาะเดเอไปหาเลคริสตัาเนาะคริสตัาเหนือระดับบนแม่วินอำเภอแม่วางเวกิเม่เนาะเมื่อปอแตโมเมื่อเฮชมโมเมื่อสุนิโมเมื่อเอสเมโมเมื่อโอเลโมถ้าใครห้ยอวยไปทำบุคคลนะเดี๋ยวมันก็น่าว่าทำบุคคลเล่าคริสตัานี่เนาะ בו 嗯，跟。Okay.

เมื่อเมื่อแพ้ทารูเด็กเตอโคราไ่อยเด็กเธอโคตรอร่อยแต่แต่มุ่อเต็โคราเ่อยใช่ไหมไปหนูไปเจ้าหน้าที่ก็ได้เจ้าหน้าท่าใกสเลยใช่ไหมจีบเลยจพวกก็มึงตับไปกดเดี๋ยวมึงตัดกี่จุดก็ได้